ผมรับทราบข่าวมา อันนี้ผมไม่ได้แก้ตัวแทนจีนนะแต่แหล่งข่าวเขาแจ้งมาว่า ไอ้เรื่องอาวุธที่จีนส่งมาล็อตล่าสุดเนี่ยกับล็อตในอดีตก่อนที่จะมายิงกับเราเนี่ย นะครับแต่เรื่องนี้เขาจะเปิดเผยหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ แต่ทางการจีนน่าจะมีการพูดกันอยู่เราถึงมีข่าวรู้มาตรงนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอืมจริงๆแล้วเนี่ย เขมรเนี่ย เขาได้อาวุธจากจีนมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของที่เขมรทำคำร้องขอไปว่า ขอเอาอาวุธรวมถึงเครื่องกระสุนต่างๆพี่ยุกิขอบคุณมากครับสำหรับสติ๊กเกอร์หน้าช่องนะฮะ มันมันเป็นแบบเนี้ยคือเขาขอไว้เพื่อเพื่อฝึกซ้อม อันนี้จริงเท็จผมไม่ยืนยันนะแต่ทางแต่ทางแหล่งข่าวผมแจ้งมาว่าเขาไว้เขาขอจีน แล้วส่วนใหญ่อาวุธที่จีนบริจาคนะครับย้ำก่อนนะฮะอาวุธที่จีนบริจาคนั้นเป็นการขอเพื่อมาฝึกซ้อมกองทัพในตัวเอง ไม่ได้เอาไปรบกับใคร จีนเขาก็เลยส่งแต่ของเก่าให้ของเก่าให้บางอย่างก็เอาไปมึงเอาไปโชว์โชว์เขาหน่อยอย่างเช่น พี เอช แอล ศูนย์สาม อย่างเช่น เอส เค วัน อะไรพวกเนี้ยเขาก็เอาไปมึงจอดเท่ๆแต่ว่ากระสุนเนี่ยไม่มี แต่ทีนี้ปัญหาคือไอ้ไอ้ พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่มันโชว์ reload กระสุนนั่นน่ะ ผมก็ไม่รู้มันไปเอามาจากไหน นะครับแต่จีนก็ไม่คงไม่ได้ให้แน่ๆแล้วไอ้พวกระหงรหัส password หรือกุญแจเปิดกล่องกดไอ้ปุ่มยิงเข้าไปอ่ะปุ่ม power คงไม่ได้ให้ให้ขนาดนั้น แต่ว่าอาวุธที่เขาใช้ยิงกับเราเนี่ยคือเป็นอาวุธที่เขมรขอไว้เพื่อฝึกซ้อม ไว้ป้องกันตนเอง ไม่ได้เอามาลบกับเรา แล้วสุดท้ายเขมรแม่งสึกเอามาลบกับเราไงประเด็นมันอยู่ตรงนั้นนะครับเออ จริงไหมครับแล้วท่าเรือเลียมอย่างที่พี่พี่หยามพูดอะ ท่าเรือเลียมเนี่ยมันแบ่งเป็นสามโซนไอโซน A เนี่ยคนเขมรเข้าไม่ได้เลยเป็นโซนที่กองทัพเรือจีนเขา เขาใช้เป็นพื้นที่ยุทธการเขาเลย ไอโซนเนี่ยต่อให้สีหมุนีมาเนี่ยก็เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า นะครับแล้วก็ส่วนโซนไอโซน B เนี่ยนะครับเป็นโซนที่ไว้จอดเรือพาณิชย์ ไอส่วนโซน C เนี่ยนะครับเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับทำโลจิสติก คือระบบขนส่งอยู่โซน C หมดส่วนโซน B เนี่ยเป็นเรือรบเข้ามาจอดเทียบท่าเรือฟรีเกตเรือไทยอะไรพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งเรือพาณิชย์ที่แม่งก็มาจอดมันจอดได้หมดแต่โซน A นี่แตะเข้าสู่โซน red red zone เลยอ่ะ นะครับเป็น red zone เลยไอ้ตรงนั้นนะคือคนเขมรนะทั้งหมดห้ามยุ่งแม้กระทั่งคนจีนที่ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง เขาก็ไม่ให้เข้าไปโซนนั้นนะฮะถือว่าเป็นโซนปลอดภัยสูงสุดนะครับเอ่อส่วนโซน B โซน C พวกนี้เป็นจุด safe zone แต่โซน A ของจีนที่ท่าเรือเลียมเป็นอะไรฮะ red zone อันนั้นอันตรายเขาไม่เข้า แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายส่วนใหญ่เป็นของเก่าซึ่งเขาบริจาคให้นะครับขอบคุณพี่น้องที่ donate ลงท้ายมาด้วยจุดแปดห้านะครับ จริงไหมครับ มันจะเป็นอย่างนั้น นี่คือนี่คือเรื่องจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยกองทัพบ้านเราเป็นไงก็นั่งหัวเราะแค่ขี้ฟันกินส้มตำไก่ย่างพร้อมข้าวเหนียวกันโอ้โหสนุกเลยอ่ะพ่อนะ จีนแม่งออกมาบอกว่า จีนนะเขาออกมาบอกว่าไอ้เรื่องการส่งอาวุธทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่เราไปมีพันธสัญญากันเอาไว้คือมีมีมีการบางอย่างก็จัดซื้อบางอย่างก็เป็นของบริจาคซึ่งมันตกค้างอยู่ เช่นเรือไอเรือฟริเกตนะครับไอเรือฟริเกตสองลำเนี่ยเราก็รับปากเขาจะให้เขา เราก็ให้แต่ว่าเผอิญกระสุนไม่ได้ให้ด้วยนะ หัวรบเราไม่ได้ให้ขีปนาวุธเราไม่ได้ให้ให้แต่ตัวเรือไป อันนี้ถ้าเขมรไม่งี่เง่าขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่ไม่กลางเนี่ยจีนจะไม่พูดเลยนะ คือให้แต่เรือพี่หยามให้แต่เรือลูกกระสุนไม่มีอีกลำหนึ่งต่อไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังต่อไม่เสร็จเขาเรียกว่าต่อสดอะ เดี๋ยวต่อเสร็จเขาก็ให้ ไม่ไม่มีปัญหาแต่ที่กูฮากิ้งเลย <laughs> คืออะไรรู้ไหม ที่กูฮากิ้งพร้อมกับกองทัพบก ที่แบบขำกันขี้แตกเลยวันนี้วันนี้ขี้ไปสองรอบ เขาบอกว่าไอ้โดรนสี่พันลำเสียมมึงจะตกใจไปทำไม เสียม มึงจะไปตกใจอะไรกับโดรนสี่พันลำก็มึงไปขายให้เขมรบอกก็ขายก็คือขายไง แล้วไงตกใจเรื่องอะไรอ่ะเอาไม่ตกใจได้ไงแล้วเกิดวันหนึ่งมันมันลบขึ้นมามันเอาบินมันเอาโดรนพีชีพ มาทิ้งบอมทิ้งบอมอะไรในบ้านในบ้านเราทำไงอ่ะ จีนแม่งบอกเสียมึงเอาอะไรมาพูดอะโดรนพีชีพอะไรของมึง มึงบ้าไปหรือเปล่า บอกไม่บ้าก็เขาบอกโดรนพีชีพตั้งเพียงสองพันโดรนพิฆาตมีตั้งพันกว่าลำ บอกไม่ใช่แล้วมึงดูหนังเยอะไปแล้วเสียม ไอ้ที่กูขายมันสี่พันลำเนี่ยคือโดนตรวจการหมดเลยแต่มันมีหลายรุ่นไงมันก็จะมีลำใหญ่ๆบ้างลำเล็กๆบ้างนี่มึงอะไรไปดูหนังจากช่องไหนมาเนี่ยไปโดนพีชงพีชีพกูไม่เคยขายให้มัน <laughs> ไอ้ไอ้เหี้ยเขมรแม่งตาค้างเลยตายหาแล้วนะจีนแม่งมึงไปเล่นพูดอย่างนี้ สิเอากราบสวัสดีครับพี่หลวงเอาโดนบล็อกอีกแล้ว โดนบล็อกอีกแล้วกู TikTok อืมกูละเซ็งจังเลยนะ พี่หลวงก็เพิ่งมาด้วยเหี้ย เออ เอาเอาเอาไม่เป็นไรบล็อกกูก็บล็อกกูก็บล็อกไปไอ้เหี้ย แหมขยันจังนะไอ้สัตว์ จริงไหม มันไม่มีอะไรมันเป็น โดรนตรวจการเฉยๆแต่มันเท่ไง จีนบอกมันเท่นะที่เราผลิตมาเนี่ยลำใหญ่ๆมีปีกมีแผนหางปิดปากซ้ายปากขวามันควงสว่านได้ด้วยนี่มึงตกใจถึงขนาดมึงไม่ได้ดูอะไรเลยเหรอตรงท้ายเนี่ยท้องเครื่องบอกเสียงบอกมองไม่เห็น เราไม่มีอะแดปเตอร์ให้มัน เราเป็นเครื่องบินโดรนเพียวๆเลยยกเว้นว่ามันจะไปพันสกอตเทปอะแล้วไปติดระเบิดติดปืนอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วมันจะไปยิงยังไงอะนะฮะ ป๋าพูดคำว่าจีนบ่อยๆ ติ๊กต็อกเลยบล็อกเลยอ๋อพี่สานิตนะอืมช่างแม่งครับ ก็นะฮะช่างมันไม่มีอะไรผมก็ได้ เอฟ ซี จาก ติ๊กต็อก มาดูที่นี่ก็หลายคน นะครับอืมขนาดหายใจไม่ออกไม่ทันนะคลอกเลย <laughs> พี่แบมนะครับหวัดดีนะฮะ จริงป่ะพี่พิษบอกป๋ามึงแดกน้ำด้วยพี่วลิดาหวัดดีนะฮะ อ่าแดกน้ำแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเล่าต่อฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ นี่ผมก็เนี่ยพอผมฟังผมฟังจากแหล่งข่าวผมที่พูดมาเนี่ยบอกจีนแม่งบอกไอ้เหี้ยโดรนนี่แม่งเป็นโดรนตรวจการหมดเลยลำเล็กลำน้อยก็ตรวจการหมดเฮียลองนึกดีๆนะ ถ้ามันมีโดรนพีชีพหรือโดรนพิฆาตจริงๆอ่ะ มันต้องแอบบินมาซุ่มยิงมาตอนกลางคืนแล้ว เฮียไม่คิดเหรอทำไมมันบินโชว์อย่างเดียวก็บอกเออก็จริงอย่างที่มึงพูดว่ะ พี่สุเทพบอกป๋าหนุ่ยแม่งเอาเรื่องจริงมาคุยแล้วกูละชอบเลย นะ จริงป่ะเราก็เออว่าจริงเว้ยไอ้เหี้ยหลังจากที่เราเลิกยิงมันไปแล้วเนี่ยมันบินโดรนเที่ยวอย่างเดียวเลยแบบโอ้โหบินกันให้ว่อนเลยแล้วแปลกใจทำไมมันไม่ยิงเราวะ ทั้งทั้งที่จริงๆนะครับมันก็ยิงเราอยู่เหมือนกันแต่มันไม่ใช่โดรนนะครับกราบขอบพระคุณพี่อ้อนนะครับผมจำพี่อ้อนได้เลยนะ เลขนี้ของแกคนเดียวเลยนะครับ เออนะฮะ เอ้ยแล้วแม่กุหลาบกูหายไปไหนวะ แม่กุหลาบกูหายไปเลยนะ เก้าเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะนะครับ <laughs> พี่ พี่อะไรวะกัมปนาทกูก็หายนะห้าสิบจุดเจ็ดห้านะก็หายไปเหมือนกัน เออ นะครับนึกว่าเนวินมาเองเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับนะครับพี่นักรบภูธรไม่ใช่บางคนแม่งก็บอกกูเหมือนป๋องกมลทองพับ บางคนก็บอกว่าไอ้ป๋ามึงไอ้เหี้ยสนธิลิมหรือเปล่าเนี่ยปลอมตัวมาเปล่า กูบอกกูไม่ใช่ใครงั้นนะไอ้เหี้ยแล้วมองกูแต่ละคนเป็นณเดชน์บ้างกันนะณเดชน์เงี้ยหัดมองกูเป็นคนอย่างนี้บ้าง กราบขอบพระคุณพี่อ้อนนะครับนะฮะรับทราบนะครับนะ รายงานจากอะไรบ้านฟากห้วยอรัญเสียงดังฟังชัดครับเอาฝากสวัสดีแล้วก็ฝากความคิดถึงเป็นห่วงกับพี่น้องชาวอรัญประเทศด้วย จริงไหมครับ พอเราถ้าผมรู้อย่างเงี้ยกองทัพเขาก็รู้ จริงป่ะเพราะไอ้สายข่าวผมก็คือทหารเนี่ยแหละ เป็นทหารนี่ ไม่ใช่ใครเราเป็นทหาร ถ้าเกิดถ้าเพื่อนผมมันรู้เนี่ยก็แสดงว่ากองทัพมันก็รู้เอาแล้วเดี๋ยวก่อนนะ